สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาเจอกันเช่นเคยครับกับหลอนตามสั่ง EP ที่ 67 ครับอยู่กับผมครับ nuenglc วันนี้จะเป็นเรื่องราวความหลอนเกี่ยวกับประสบการณ์ของเจ้าหน้าที่มูลนิธิท่านหนึ่งครับที่อยู่ในจังหวัดตราดเขาเนี่ยได้ส่งเรื่องราวความหลอนมาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะพูดได้ยากครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ทำงานหรือว่าทำมูลนิธินี้มาเนี่ยไม่ค่อยจะได้พบเจอหรือว่าพบเห็นเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวหลอนๆที่หนักเท่าครั้งนี้มาก่อนเลยถึงแม้ว่าจะทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายอยู่กับศพอยู่กับอุบัติเหตุเห็นเลือดเห็นอะไรมาเป็นจำนวนมากก็ตามแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั้นเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่พีคที่สุดของการทำงานที่ผ่านมานี้เลยก่อนที่จะเข้ารับชมรับฟังกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณที่อยู่ที่จังหวัดตราดได้รู้ด้วยนะครับว่าที่จังหวัดตราดนั้นก็มีเรื่องราวหลอนๆเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของพี่กู้ภัยครับที่ได้ไปพบเจอมากับการที่ออกไปช่วยเหลือผู้คนที่ประสบอุบัติเหตุตามท้องถนนแล้วปรากฏว่าดันไปพบเจอเรื่องสยองขวัญให้ในตอนที่ตัวของเขานั้นได้ไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเรื่องราวเรื่องนี้ครับต้องย้อนพาทุกคนเนี่ยกลับไปเมื่อ2ปีก่อนในวันที่1ตุลาคมในตอนนั้นเนี่ยพี่อาสากู้ภัยทีมนี้ครับในทีมเนี่ยมีประมาณ5คนมีตัวของพี่เขาแล้วก็อีก4คนที่เหลือซึ่งตัวของพี่ผู้ชายคนนี้ครับเขาขอไม่ประสงค์ออกนามเขาบอกว่าในตอนเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่1ตุลาคมนี้ได้รับแจ้งเหตุว40ครับเป็นอุบัติเหตุทางถนนชาวบ้านเนี่ยเป็นคนแจ้งเข้ามาครับทางทีมเขาเนี่ยก็ได้มีการประสานงานกับศูนย์ไปครับว่าเดี๋ยวทางทีมจะเป็นผู้ที่จะไปดำเนินการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บบนท้องถนนเองในตอนนั้นเนี่ยตัวของเขาแล้วก็น้องๆอีก4คนก็พากันขับรถมุ่งหน้าไปยังอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด พอไปถึงที่เกิดเหตุครับก็เห็นว่ามีรถกู้ภัยจากทีมอื่นๆจากอีกมูลนิธิหนึ่งเนี่ยเขาได้มาถึงก่อนแล้วครับประมาณ5คันเขาเองเนี่ยเป็นคันที่6ก็จอดห่างจากจุดเกิดเหตุไปเนี่ยประมาณ150เมตรเห็นจะได้พอจอดรถอะไรเสร็จเนี่ยน้องๆทั้ง4คนก็รีบลงรถกันส่วนตัวของเขาเองนั้นเนี่ยลงไปเตรียมกระเป๋าเป็นกระเป๋า ambulance นะครับในการทำแผลแอลกอฮอล์เครื่องช่วยหายใจอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยจับนู่นนี่นั่นมาใส่กระเป๋าอยู่ที่ท้ายรถแล้วพอเตรียมอุปกรณ์เตรียมของอะไรเสร็จเนี่ยก็รีบมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุตามน้องๆทั้ง4คนนั้นไป ในระหว่างที่กำลังมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุนั้นก็จะต้องผ่านรถมูลนิธิประมาณ 4-5 คันที่จอดเรียงรายอยู่ก็รีบวิ่งไปด้วยความเป็นห่วงผู้บาดเจ็บตอนนั้นเองเนี่ยรถจอดคันที่6ก็วิ่งผ่านคันที่5คันที่4ในจังหวะที่จะถึงคันที่3นี้ครับเขาเห็นว่ามีชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ที่ท้ายรถกู้ภัยที่มาจอดอยู่ในที่เกิดเหตุเป็นรถนอเขตซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนมีอายุครับเป็นคุณลุงคนหนึ่งดูแล้วน่าจะเป็นผู้ประสบอุบัติเหตุเพราะว่าทั้งตัวของคุณลุงคนนี้ครับเต็มไปด้วยเลือดแล้วก็มีบาดแผลเนี่ยเต็มตามร่างกายเลยนั่งร้องโอดโอยอยู่ที่ท้ายรถกู้ภัยคันที่3พอเห็นเช่นนั้นเนี่ยทวงเขาเองก็รีบวิ่งเข้าไปปฐมพยาบาลคุณลุงคนนี้ที่นั่งอยู่ทันที ในตอนนั้นเนี่ยที่เข้าไปก็สอบถามคุณลุงครับลุงลุงไปทำท่าไหนมาครับเนี่ยทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุหนักขนาดนี้ได้ ลุงเองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรมาเลยครับเพียงแค่ยิ้มให้เขาเท่านั้นเขาเองก็ยังคงพยายามที่จะถามลุงครับว่าลุงลุงเจ็บตรงไหนไหมครับเจ็บตรงไหนเป็นพิเศษไหม ลุงเองเนี่ยแกก็ค่อยๆยกมือขึ้นมาครับมาชี้ที่ตำแหน่งที่หัวที่แขนแล้วก็ที่ท้องเบื้องต้นเนี่ยก็ดูอาการแล้วครับอาการของคุณลุงเนี่ยมีบาดแผลค่อนข้างที่จะหลายจุดบางบาดแผลนี้นั้นก็ลึกเกินกว่าที่จะทำปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ได้แต่ก็พยายามทำแผลให้ได้เท่าที่จะทำได้นี่แหละครับ ในระหว่างที่กำลังนั่งทำแผลให้ลุงคนนี้ไปนั้นก็มีเสียงเรียกวิทยุดังขึ้นมาครับเสียงเรียกนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือน้องในทีมของเขาที่ไปถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วน้องเนี่ยก็วอกลับมาถามครับพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ยมาช่วยหน่อยอาการหนักเลยพี่ทำอะไรอยู่ไปยืนทำไมตรงนั้น เขาเองเนี่ยก็ตอบกลับน้องๆไปครับว่าแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บอยู่เดี๋ยวพี่รีบไปในตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ได้มีการชะโงกหน้าออกจากรถคันที่3ครับซึ่งคันนี้ก็จอดอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากชะโงกหน้าออกไปนั้นก็เห็นว่าน้องๆที่ยืนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุก็ต่างพากันหันหน้ามามองเขาเขาเองเนี่ยก็ชะโงกหน้าออกไปแล้วก็บอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รีบไป แต่เหมือนกับว่าสีหน้าของน้องๆที่หันมามองเขาในตอนนั้นเหมือนกับกำลังสงสัยว่าเขาเองกำลังทำอะไรอยู่กันแน่พอหลังจากที่ทำแผลให้คุณลุงคนนี้เสร็จครับก็บอกกับลุงว่าลุงเดี๋ยวลุงนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปช่วยผู้บาดเจ็บคนอื่นตรงนู้นก่อนอาการน่าจะหนักเหมือนกันครับเดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงผมจะให้น้องๆพาลุงไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับนั่งรอตรงนี้ก่อน ลุงเองแกเนี่ยก็พยักหน้าให้หนึ่งครั้งครับและเขาเองนั้นก็รีบวิ่งหอบกระเป๋าเนี่ยไปยังจุดเกิดเหตุทันที พอไปถึงที่จุดเกิดเหตุครับภาพในตอนนั้นที่เห็นคือมีอุบัติเหตุครับรถกระบะเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำตกไปในเกาะกลางถนนสภาพเนี่ยพังยับเยินซึ่งทีมตัดถ่างเนี่ยเขากำลังที่จะเปิดประตูรถครับเพื่อนำผู้บาดเจ็บที่อยู่ภายในรถนั้นออกมา ถัดไปไม่ไกลครับมีผู้หญิงวัยกลางคนนั่งรอให้ปฐมพยาบาลอยู่ด้วยอาการสลึมสลือ ดูๆแล้วเหมือนเธอจะมึนงงครับน่าจะมาจากอาการการกระแทกของอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างรุนแรง ถัดจากเธอไปเนี่ยไม่ไกล มีวัยรุ่นคนหนึ่งนอนสลบอยู่บริเวณพงหญ้าในเกาะกลางถนน ยังคงสามารถตรวจพบชีพจรได้ตามปกติเพียงแต่ว่าเขานั้นสลบไปและไม่สามารถโต้ตอบอะไรกลับมาได้พยายามปลุกอย่างไรก็ไม่ตื่นในขณะที่กำลังปฐมพยาบาลผู้หญิงคนหนึ่งกับเด็กวัยรุ่นอยู่นี้นั้นเหมือนกับว่าทีมตัดถ่างเนี่ยจะสามารถเอาผู้บาดเจ็บที่อยู่ในรถนั้นออกมาได้แต่เหมือนกับว่าอาการของคนในรถเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักครับเครื่องตรวจชีพจรเนี่ยไม่สามารถตรวจหาชีพจรเขาได้แล้วแต่หลังจากที่ออกมาจากรถนั้นเหมือนกับว่าเขายังมีลมหายใจอยู่แต่ยังเป็นลมหายใจที่แบบแผ่วเบามากๆในระหว่างที่กำลังทำแผลให้กับผู้หญิงคนหนึ่งกับวัยรุ่นอยู่นั้นเหมือนกับว่าเขาจะมีการประเมินกันแล้วว่าต้องเอาผู้บาดเจ็บที่ติดในรถนี้เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนเพราะว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงเขาเองเนี่ยก็เห็นครับว่าทีมกู้ภัยทีมหนึ่งได้เคลื่อนย้ายร่างของผู้ชายคนนี้ออกไปจากจุดเกิดเหตุก่อนเพื่อส่งไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโดยทีมอื่นในที่เข้ามาเป็นคนนำส่งผู้ชายคนนี้ไปก่อน ซึ่งพอหลังจากปฐมพยาบาลผู้หญิงกับเด็กวัยรุ่นในที่เกิดเหตุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเขาเองนั้นเนี่ยก็ได้บอกให้น้องๆครับบอกว่าน้องไปขับรถกู้ภัยของเรามารับผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอาการอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนน้องในทีมเนี่ยจะวิ่งไป เขาเองนั้นเนี่ยได้บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเอ็งดูด้วยนะว่ามันมีคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงท้ายรถคันที่3พาเขามาด้วยเลย น้องเองเนี่ยก็ครับครับเดี๋ยวผมพามาด้วยเลยหลังจากนั้นน้องในทีมคนนี้ครับมันก็วิ่งไปรีบไปเอารถเนี่ยมารับพาทั้งสองคนนี้ไปโรงพยาบาล ในระหว่างที่กำลังขับรถไปที่โรงพยาบาลนั้นเขาเองก็ถามน้องครับว่าเอ้า แล้วลุงไม่มาด้วยเหรอ น้องเองเนี่ยก็ตอบมาครับว่าตอนที่ผมไปเอารถอะครับพี่ทีมนั้นเนี่ยเขาออกไปแล้วสงสัยเขาจะพาลุงมาที่โรงพยาบาลแล้วละมั้งครับพี่ เขาเองนั้นก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาและพอมาถึงที่ยังแผนกห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลครับก็พากันรีบเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บใส่เตียงผู้ป่วยแล้วก็ช่วยกันเข็นเข้าห้องฉุกเฉินไป ในตอนนั้นเขาเองก็เห็นครับว่ามีลุงคนที่เขาทำแผลให้นั้นนั่งอยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินลุงแกเนี่ยมาถึงก่อนที่เขาจะมาถึงที่นี่ซะอีกก็เลยรีบเข้าไปหาลุงทันทีตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ถามลุงครับว่าเอ้าลุงลุงมาถึงก่อนผมอีกเหรอเนี่ยลุงใครมาส่งเลยครับหมอว่ายังไงบ้างครับเนี่ยอาการหนักไหม ก็ถามแกไปตามปกตินั่นแหละครับเพราะว่าตัวของเขานั้นจะต้องเป็นผู้เขียนใบเคสว่ามันมีเกิดเหตุอะไรขึ้นเป็นอะไรยังไงอุบัติเหตุแบบไหน ลุงเองเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเหมือนเดิมครับเพียงแค่ยิ้มยิ้มรอบนี้เนี่ยลุงพยักหน้าให้เขาเองเนี่ยก็รีบเดินผ่านลุงไปเพื่อไปนั่งเขียนใบเคสอยู่ที่บริเวณโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าห้องฉุกเฉิน ในระหว่างที่กำลังเขียนใบเคสนั้นอยู่ครับพยาบาลเนี่ยก็รีบวิ่งออกมาบอกเขาว่าพี่พี่มาช่วยกันปั๊มหัวใจหน่อยคนไข้จะไม่รอดแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยเขาถึงกับต้องหยุดเขียนใบเคสเลยครับแล้วก็รีบเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจทันทีพอเข้าไปถึงก็เห็นเป็นร่างของลุงคนหนึ่งเป็นผู้ประสบอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้นอนแน่นิ่งอยู่ที่ตัวของลุงแกนี้มีสายห้อยระยงระยางเต็มไปหมดเลยท่อเธออะไรเนี่ยก็ใส่จนเหมือนกับว่าจนแน่นเต็มไปหมดแล้วเสียงของเครื่องมือแพทย์ที่วัดชีพจรวัดนู่นวัดนี่อะไรต่างๆก็ดังจนบรรยากาศในตอนนั้นเนี่ยขนลุกไปหมดเลยในตอนที่ทุกคนกำลังช่วยกันยื้อชีวิตลุงคนนี้ครับช่วยกันอยู่นานแต่เหมือนกับว่าจะไม่สามารถช่วยชีวิตลุงคนนี้ไว้ได้พวกพี่ๆบุรุษพยาบาลกับทีมกู้ภัยเนี่ยก็พากันช่วยถอดเครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันถอดพวกท่อพวกอะไรต่างๆออกเพื่อที่จะทำความสะอาดเตียงแล้วก็เคลียร์พวกอุปกรณ์ในระหว่างที่กำลังช่วยกันนั้นเขาเองก็เหมือนกับว่าจะเริ่มสังเกตเห็นครับว่าทำไมหน้าตาของลุงคนนี้ที่เสียชีวิต ทำไมหน้าตาลุงคนนี้ ถึงได้คล้ายกับคนที่เขานั้นนั่งทำแผลให้ในที่เกิดเหตุ และก็เป็นคนเดียวกันกับที่นั่งรอเขาอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินเมื่อสักครู่นี้ แต่ในตอนนั้นก็คิดว่าไม่ใช่มั้งตอนเราทำแผลให้ลุงเนี่ยลุงแกก็ยังนั่งปกติดีอยู่นี่หว่าน่าจะเป็นคนเราคนกันละมั้ง พอทำความสะอาดร่างกายของคุณลุงคนนี้จนเสร็จครับจนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายใบหน้าของคุณลุงเนี่ยเริ่มเห็นชัดขึ้นมาจากการเช็ดคราบเลือดที่เปื้อนอยู่บริเวณใบหน้า เขาเองนั้นจึงมั่นใจเลยครับว่าลุงคนนี้คนที่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าเขานี้ เป็นคนเดียวกันกับคนที่เขาไปทำแผลให้ครั้งแรกตอนที่ไปถึงที่จุดเกิดเหตุ ซึ่งเป็นคนลุงเดียวกันกับคนที่นั่งหน้าห้องเมื่อสักครู่นี้ด้วยเพราะว่าตำแหน่งบาดแผลบริเวณแขนบริเวณท้องและบริเวณศีรษะคือตำแหน่งเดียวกันกับคนที่เขานั้นไปทำแผลให้นั่นเองบาดแผลของคุณลุงคนนี้ค่อนข้างที่จะหนักที่ท้องเนี่ยเป็นแผลฉีกขาดลึก แขนเนี่ยหักผิดรูปกะโหลกศีรษะเนี่ยแตกจนยุบเข้าไป หนักกว่านั้นคือพอไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ครับให้กับน้องๆในทีมฟังว่าเขาเนี่ยได้ทำแผลให้กับคุณลุงคนนี้ตรงท้ายรถตอนที่ผมไปทำแผลให้เนี่ยลุงแกยังนั่งปกติอยู่เลยนะครับไม่คิดว่าแกจะมาเสียชีวิตตรงนี้ได้ผมเองยังบอกให้เขานั่งรออยู่ท้ายรถอาการแกเนี่ยก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนี้แต่ทำไมมาถึงที่โรงพยาบาลแกถึงเสียชีวิตลงไปได้น้องในทีมกู้ภัยคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาครับว่าพี่ นี่ไม่ใช่นะเนี่ยคือคนที่ผมเป็นคนเอาร่างออกมาจากรถคันที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆที่ต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างเนี่ยตัดออกมาตอนเอาออกมาเนี่ยแกก็ดูเหมือนกับว่าชีพจรต่ำมากๆแล้วมันไม่ใช่คนเดียวกันกับที่พี่ไปทำแผลให้หรอกเพราะผมเองเนี่ยเป็นคนแบกร่างแกขึ้นรถแล้วก็ส่งให้กับอีกทีมหนึ่งนำมาส่งที่โรงพยาบาล ในตอนนั้นถึงกับขนลุกเลยครับเขาเองเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าคนที่เขาทำแผลให้นั้นคือใครกันแน่เขาเองนั้นยืนยันว่าเขาเนี่ยกำลังทำแผลให้ลุงคนนี้อยู่จริงๆแต่น้องในทีมเนี่ยก็บอกว่าผมเห็นแล้วแหละว่าพี่ยืนอยู่ตรงนั้นแต่ผมไม่เห็นว่าจะมีใครนั่งอยู่ตรงท้ายรถนั้นเลยสักคนเพราะว่าพวกผม4คนเนี่ยวิ่งผ่านกันมาท้ายรถคันนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครนั่งอยู่ในตอนที่วอถามพี่ว่าพี่ทำอะไรอยู่ให้รีบมาก็เห็นว่าพี่นั้นยืนทำอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวหลังรถเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งอยู่อย่างนั้น พอน้องๆในทีมเนี่ยได้ฟังเรื่องราวที่เขาเล่าเนี่ยว่าเขาเองนั้นได้ทำแผลให้ลุงคนนี้จริงๆนะต่างพากันขนลุกเลยครับเพราะไม่คิดว่าจะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรหลอนๆแบบนี้ซึ่งเขาเองนั้นเนี่ยก็บอกว่าตั้งแต่ทำงานที่มูลนิธิกู้ภัยมาหลายปีเคสนี้เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เห็นและสัมผัสกับวิญญาณได้มากที่สุดเลยแม้จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องคนตายอุบัติเหตุแบบนี้ชัดเจนจนชินเนี่ยแต่ก็ไม่คิดครับว่าวันหนึ่งจะต้องมาทำแผลให้กับผี นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สยองขวัญที่หนักที่สุดของพี่กู้ภัยท่านนี้เลยแหละครับตั้งแต่ที่ทำงานมาผมเชื่อนะครับว่าลุงคนที่พี่เขาไปทำแผลให้นั้นน่าจะเป็นดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในรถคันนั้นอย่างแน่นอนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆครับที่ทำไมลุงคนนี้ถึงอยากให้เขานั้นเห็นเพียงแค่คนเดียวน่าจะประมาณว่าเขาเนี่ยจะสามารถสื่อสารกับพวกสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าสามารถสื่อกับดวงวิญญาณในต่างๆได้ผมเนี่ยได้สอบถามเขาว่าแล้วตอนที่พี่ไปทำแผลให้กับลุงเนี่ยมันมีอาการหรือว่ามีแบบอะไรแปลกๆบ้างไหม พี่แกเนี่ยก็บอกว่าตอนที่ทำแผลเนี่ยก็เหมือนกับว่าทำแผลให้กับคนปกตินี่แหละครับเพียงแต่ว่าร่างกายของคุณลุงคนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยพอสมควรไม่ได้อุ่นไม่ได้ร้อนเหมือนกับคนปกติทั่วไป ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบแปลกมากๆเขาเองเนี่ยก็ไม่คิดครับว่าวันหนึ่งนั้นจะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้กับตัวเองเข้าให้ได้ยินพวกพี่ๆพวกน้องๆเนี่ยชอบมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับพวกเรื่องผีเรื่องลี้ลับอะไรระหว่างการทำงานกู้ภัยจนไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาเจอกับตัวเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ของพี่กู้ภัยที่แบบใครจะไปคิดนะครับว่าโอ้โหทำงานกับพวกคนตายทำงานกับผีทำงานกับอุบัติเหตุเนี่ยเห็นพวกเลือดเห็นพวกกระดูกหักอะไรแบบนี้เห็นจนชินพอเจอผีเนี่ยพี่แกก็ไม่ได้ดูมีความกลัวเลยครับยังเข้าไปทำแผลให้กับผีอีกเป็นอะไรที่สยองขวัญมากๆเลยนะครับพี่ๆกู้ภัยท่านอื่นเนี่ยใครมีประสบการณ์หรือว่ามีเรื่องราวหลอนๆอะไรอยากจะมาแชร์อีกลองคอมเมนต์ให้เพื่อนได้อ่านกันหน่อยนะครับเดี๋ยวประสบการณ์สยองขวัญของพี่ๆกู้ภัยท่านไหนน่าสนใจผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านบนเช่นเคยเลยครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปสำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะหาเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้รับฟังรับรองครับว่าจะต้องหลอนกว่าคลิปนี้อย่างแน่นอนยังไงแล้วขอให้คุณนั้นนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสำหรับพี่ๆกู้ภัยที่ออกไปช่วยเหลือคนก็ขอให้พี่นั้นโชคดีอย่าเจอหรือว่าอย่าเห็นเรื่องราวแปลกๆเหมือนกับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังแหละครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.